บ่
สองมื้อเคยอดเคยอดบ่สองมื้อ
อด
อดอีก อ้า สองมื้อยังเคยอด
มันบ่มีข้าวบ่ให้อดสิเฮ็ดจั่งใด
โอ้
แม่
บ่มีข้าวเนาะ
แม่นความเพิ่น
แม่
เนาะ
เนาะนาง
กลัวเพิ่น
อ๋อ เพื่อสิหาขอได้บ่
อืม
เพื่อสิหาได้ไผสิให้
เนาะ แม่นเนาะ
เนาะ เพื่อจะขอได้กับ จักไผเสียให้ คือทางน้องเพิ่นว่ามา
สบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนเบิดสู่หม่องสู่บอนบ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวคำไพบ่าวลาวคือเก่าอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่าวคำไพก็ได้เดินทางมาแถวพระลานชัยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิได้ไปเยี่ยมยามถามข่าวทาง น้องเพิ่นเนาะเพราะว่ามาเมื่อก่อนก็บ่พ้อทางน้องเพิ่นก็สิพ้อแต่พ่อใหญ่เพิ่น กับอันลูกชายเพิ่นกับอันแม่ใหญ่เพิ่นเนาะถ้ามื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาเห็นทาง อัน น้องน้อยเพิ่นสองคนเนาะมื้อนี้ก็ทางบ่าวไผก็จะได้เข้าไปถามชื่อถามเสียงทาง น้องเพิ่นซะก่อนเนาะเพื่อเป็นการซักษาเสียเวลาเพิ่มเติมก็สิได้ชวนพี่น้องเฮาเข้าไปโอบไปล้มไปถาม ทางน้องเลยพี่น้องเอ้ย
บาย
สบายดี
โอ้ย เนาะมามื้อนี้ก็พ้อน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แม่น
อยู่นำกัน
ทั้งสองคน
มาเมื่อก่อนบ่พ้อเนาะทางแก้ว
สองคนพอดี
แม่น
แม่น
น้องหยังก็ลืมชื่อเลย
น้องหยังก็
มุกดาในปัจชา
น้องมุกดา
มุกดา พัดชา
พัดช้าโอ้
โอ้ชื่อเพิ่นชื่อก็
พี่น้องเอ้ย
ม่วนแท้
ม่วน
แม่น
งามนามผู้น้องก็คองมัดชาว่าซั่นเนาะ
โดยพี่น้องเอ้ย
โดย จักปีแล้วลูก
จำบ่ได้
สิปี
สิบปีน้องเด้อจ้ะ
บ่จัก
โอ
เออบ่จักอันนี้เนาะ
้
น้องฮอดบ่แปดปี
โอ้ย
แม่น
มื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ลูก
กินข้าวแล้วบ่มื้อ
หยัง
ยังบ่ได้กินอ้าค่ำแล้วยังบ่ได้กินข้าว
บ่อยากข้าวบ่
ยาก
อยาก
ยากคือบ่กินซะ
ข้าวยังทันได้สุก
โอ้ข้าวยังบ่ทันสุกอีก
แบบต้องอดนะบ่
มามื้อนี้ก็
อด
อด มีแต่อด อ่า มีอยู่บ่แบบอดเบิดมื้อเว็นก็มีบ่
คันบ่มีข้าวบางทีก็อดมื้อมื้อหมดเว้นก็มี
โอ้
อ๋อ เอ้า บัดนอนกลางคืนนี่นอนหลับอยู่บ่อดข้าว
คันนอนน่ะบางทีนอนเว้นน่ะบางทีก็หลับเลยก็บ่ก็มี
บ่ได้กินเลย
บ่
อ่า เลี้ยงเจ้าน่ะ
แม่เฒ่า
แม่เฒ่า โอ้แม่เฒ่าอันที่ตาบอดอะบ่
ตาบอดมาโดนนำแม่เฒ่า
อันมีแต่น้องนี่บ่พาแม่เฒ่าไปหั้นไปนี่ ไปบัดเพิ่นบัดเพิ่นปวดท้องปวดหยังได้จะให้พาแม่เฒ่าไป
ข้อย
เจ้าน่ะพาเพิ่นไป โอ้
อ่า บัดบัดเจ้าอันบัดอัน กินข้าวกินน้ำไปเฮ็ด
บ่าว
ว่า อ๋อ
อืม
คือว่าเพิ่นอยู่นำแม่เฒ่าหลานน้อยสองคนน้าบ่าวเป็นคนเลี้ยงเพิ่นบ่มีเมียบ่
เนาะ
บ่
แต่กี้เพิ่นมีเมียอยู่บ่
มีว่ามีเพิ่นบ่อยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานที่ไล่มือ
โอ้เมียเพิ่นน่ะบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน โอ้แฮ่งทุกข์ตื่มแหล้วเนาะ ข้าวได้แต่ละปีนี่กุ้มกินอยู่บ่ข้าว
บ่
เอาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
เฮ็ดมา
ได้จักสอบปี
อือ
ได้บ่ได้หาเป่า
อือ
ได้บ่หาเป่า
ได้จัก
ได้
ได้หาซอก
อ๋อ
สิบสอบบ่ฮอดบ่
บ่
โอ้ได้ห้าสอบ บัดเบิดแหละบัดเบิดแล้วไปหาหยังต่อบัด
บ่มีทางไปหา
โอ้เอ้า บัดละล่าบัดล่ามาล่ามาเลยข้าวนี่กินก็บ่อิ่มเด้อซะ สิไปไสซะทางน้องไปขอข้าวอยู่บ่
ก็บ่ พากันไปหาขอข้าวทางบ้านนะบ่นี้
โอ้ น้องนั่นบ่ไปหาขอข้าวนะ
สองคนในน้องนี่
โอ
โอ้
้
พอได้มาเลี้ยงยายเนาะพอได้กิน
พอได้เลี้ยงแม่เฒ่า
เจ้าน่ะเนาะ น้อง
หาโพพอเลี้ยงแม่เฒ่า
แม่น
ดูกัน
ข้าคิดเบิ่งนะสาวแก้วไว้
แม่น
สองมื้อเลยยังบ่ได้กินข้าว
เพิ่น เพิ่นยั่วให้ได้กินเองว่าเพิ่นสิกินบ่เพิ่นบ่อยาก
โอ้
เขาเพิ่นกิน ช่ำนี้เพิ่นกิน
ถ้าเพิ่นคือกินได้
โอ้
ปั่นให้เพิ่นกิน
เป็นกระบาบลานบ่
เพิ่นย้านหลานบ่ใหญ่
โอ
เอ้
เพิ่นย้านหลานบ่ใหญ่
อ
เพิ่นกินเทื่อละซ้ำกับปั้นเนาะ อ๋อเพิ่นกินเทื่อซ้ำกับปั้น
เพิ่นจ้ำเพิ่นจ้ำเตียว
ถ้าหลาน จำแจ่ว จำแต้ว แม่งแต้วน่ะ
มักพริก
เออ
บ่จัก
เอิ้นแต้วว่าทางเจ้าน่ะ
เจ้าแจ่วพริก
ทางเอิ้นแจ่ว
แซ่บบ่ แซ่บบ่หมักพริกน่ะแจ่วหมักพริกน่ะ แซ่บอยู่บ่ล่ะ
แซ่บ
บางทีก็แซ่บบางทีก็บ่แซ่บ
มันบ่เผ็ดบ่หมักพริก
บ่มันหวาน
เออ
เผ็ดก็จำเป็น
ว่าก็ไป
จัก
แน่เนาะ
อึ้งเลย
จำได้เนาะบ่สุก
นางเนาะ เนาะ
กินแจ่วหมักพริกกะหวานเพิ่นน่ะ
แม่นเนาะความอ่าของเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่น
เพิ่นแบบว่าอดเด้เนาะมันบ่มีมาได้ก็สิเฮ็ดจั่งใดซะเพิ่นว่า ก็ต้องอดอ่ามีบ่พากันอดข้าวได้จักมื้ออด อดข้าว
ข้าว
มื้อนึง
มื้อหนึ่ง เบิดมื้อเลยนี่บ่ได้กินจักมื้อนี่
บ่
สองมื้อเคยอดเคยอดบ่สองมื้อ
อด
อดอีก อ้า สองมื้อยังเคยอด
มันบ่มีข้าวบ่ให้อดสิเฮ็ดจั่งใด
โอ้
แม่
บ่มีข้าวเนาะ
แม่นความเพิ่
แม่น
เนาะ
นเนาะนาง
ความเพิ่น
อ๋อเพื่อสิหาขอได้บ่
อืม
เพื่อสิหาได้ไผสิให้
เนาะ
เนาะ เพื่อจะขอได้ก็ จักไผสิให้ คือทางน้องเพิ่นว่ามาเนี่ยเนาะ เพื่อจะได้อันมาปั้นหนึ่งสองปั้นเพื่อจะพอมาพอหนึ่งเนาะสาวแก้ว
แม่
มันก็บ่ง่ายปานใดพี่น้องเอ้ย
เนาะแต่ว่า เอฟ ซี เนาะท่านใดเนาะสามารถเห็นคลิปของทั้งสองเอื้อน้องแล้วก็อยาก ที่จะ หรือว่า
คิดอีโตนสงสาร
รีวิวตนสงสาร อยากฝากของอาหารหรือว่าข้าวสารอาหาร
ทางน้องเพิ่นเนาะ
ข้าวสารนะ
แห้งเนาะ
แม่น
โดย
หรือว่าอันต่างๆเนาะก็ฝากมา
โดย
หยังก็แล้วแต่เนาะอยากช่วยเหลือทางน้องทั้งสองก็
แม่น
อาจติดต่อเข้ามาทางช่องซุมเราได้ช่องสาวแก้วบ้านเรา
แม่น
บ่าวสุขบ้านเราแล้วก็บ่าวต้าแล้วก็
บ่าวคำไพ
บ่าวคำไพ ทางทีมงานของเราพร้อมจะเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ย
เนาะ แม่น
โดย
มามาถึงทางเฮือนของน้องเพิ่นเนาะ
ว่า สาวแก้วมาเห็นแล้วก็ถึงกับอึ้งพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขอสู้ แม่น
เว้าหยังบ่ออกคิดแต่อีหลีตนสงสารทางน้องเพิ่น เพราะว่าเด็กน้อยส่ำนี้ยังสามารถอดข้าวได้ตั้งสองมื้อสามมื้อเนาะ โดยเพิ่นว่าบ่อดจั่งใดมันบ่มีบ่ล่ะ
บ่มี
อ๋อ
ถ้าเพิ่นเอิ้นแม่นได้ แม่นได้กินถ้าเพิ่นบ่เอิ้นแม่นบ่ได้กิน
โอ้ ไผเอิ้นนั่นล่ะ ไผเอิ้นน่ะ
แม่เฒ่า
โอ้คันแม่เฒ่าเอิ้นน่ะแม่นมีข้าวกินบ่มื้อนั้นน่ะ
แม่น
คันว่าแม่เฒ่าเอิ้นน่ะแม่นบ่มีข้าวกิน
บ่
โอ้ ว่าจังไดบ่าวชุบบาดนี้เบิ่งแน่
หนักหน่วงพอสมควรบ่าวคำไพเองเนาะ
แม่น
เพราะว่า
เฮา
ถือว่าลำบากหลายเนาะ
อีกอย่างแม่เฒ่าเพิ่นก็ตาบอดเนาะจักเพิ่
เจ้า
แม่น
นสิไปหาหยังมาให้ลูกให้หลาน
แม่นไปหาอยากหากินก็บ่จักแน่ไปหาตั้งแต่ลำพังตัวเราก็สิบ่กุ้มเนาะ
บ่เห็นแบบแม่เฒ่าไป โอ้ยอยากเห็นหุ่งเด
บ่าวคำไพ้
เขาบ่มาจักเทื่อเขาไปป่วย
แม่เฒ่านะ
อือ
อ๋อ เพิ่นจมหาไผ
จงหาเจ้า
โอ้
อ๋อ
ยพี่น้องเอ้ย
จมหาข้อยข้อยยังบ่ได้มาจักเทื่อ
<laughs> จมหา
คือ คือว่าจมหาบ่าวสุกเนาะบ่าวสุกบ่ได้มาเนาะ โอ
โอ้
้
พี่น้องเอ้ย
คือพอได้แบบอ่าไปหาหมอพอได้บุญเนาะ
อยู่ละเก้าสิบหันเห็นหุ่งเลยบ่ได้ไปตาบอดหนึง
โอ้ หึ
อันใดก็
ไปไปปัวอยู่ละเก้าสิบก็ได้
ไปปัวอยู่หลักเก้าสิบก็ได้
อือ
โอ้คันไปปัวนั่นเพิ่นสิเห็นหุ่งเลย
เห็นหุ่งเลย
อันแม่เฒ่านี่เคยไปหาหมอบ่นะ
บ่
ตั้งแต่ตาบอดมานี่
อือ
เพิ่นเพิ่นบอดแต่เหิงแล้วบ่ตา
บ่แต่ พญานาคเกิด
เพิ่นเอาได้เหอะใช้พนักงานเกิดบัด
อยู่ในห้องน้ำ
น้องนาเจ้า
โอ้ยมันมีหนองมีหนองแถวนี้บ่
ไม่คุณอยู่เฉย
พญานาคมันเกิดบ่ เพิ่นเห็นบ่
เจ้า
เจ้าเคยเห็นบ่ล่ะ เจ้าเคยเห็นบ่หรือว่าแม่แม่เฒ่าแม่เฒ่าเว้าสู่ฟัง
แม่เฒ่าอะ
โอ
โอ้แต่ว่าฟังคือว่าทางทางน้องทางอีนาง
้
อ่าใหญ่เติบบ่แม่เฒ่าจั่ง
ตาบอด
ตาบอด
แม่ก็เป็นเป็นแลนหันแล้ว
อ๋อ
โอ้ เพิ่นหาสิบอดนี่เนาะ
ประมาณสี่ห้าปีแล้ว ห้าหกปีจักเนาะ
หกปีหกเจ็ดปีแล้วเนาะทางน้องก็สิบปี
ก็สิถามอีนางน้อยเพิ่นก่อน อีหล่าโรงเรียนอยู่บ่ลูก
อยากไปบ่โรงเรียนน่ะ
<laughs>
อ้าว อ้าว
เออ เอา
อีหล่าเข้าโรงร่ำโรงเรียนอยู่บ่ลูก
บ่บ่มีเงินเข้า
บ่มีเงินเข้าแล้วบ่ได้เข้าโรงเรียน
บ่
อ๋ออยากเข้าโรงเรียนอยู่บ่
บ่เข้ามาบ่ถ้าบ่มีเงินไปส่ง
โอ้
ถ้าบ่ถ้าบ่มีเงินไปส่งบอกพ่อบ้าน ไป เด็กน้อยนั้นเขาจะเข้าโรงเรียนเด้อเขาไปเอาจะเข้าก็เข้าแล้ว
โอ
ก็เข้า
้
ถ้ามีเงินน่ะเนาะ น้อยส่ำนี้กำลัง วัยซน ในการเรียน
แม่
เห็นบ่ได้เข้าแบบนี้เป็นได้หนังสือนะ
เป็นบ่ เอ้าบ่ได้เข้าได้แล้วจั่งว่าเป็นหนังสือ
เป็น
เออเขียนชื่อตัวเองเป็นบ่
<laughs>
อ่าพออ่านได้อยู่บ่
อ่านได้
โอ้แบบเจ้าเห็นหมู่เขียนหมู่หยังน่ะบ่
บ่เห็นก็เขียนเป็นก็ได้
เอ
เป็นก็ได้
อแต่ว่าเพิ่นสมองดีอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
แม่น น้องเพิ่นก็ดีอยู่ อ้าวคือบ่เห็นถือเกิบบ่มีเกิบบ่
คุณได้เกิด
อ๋อเกิบเพิ่นก็เกิบขาดๆพี่น้องเอ้ย
เรื่องเพิ่นขาดนั่นบ่ โอ้
เกือบกระขันเอา เชือกฟางมัดตะยามมันบ่ เกือบจะบ่น่ะ
แม่น
โอ้เนาะเกิดเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย
แบบกับน้อง เอาไม้แทง
เกิดมองเฮ็ดเต็กเอาไม้แทงเอา
บ่
มันมาขาดมันหลุดน่ะ
บ่แม่นบ่ <laughs> เป็นอายน้องเพิ่นไปเอา
แม่น
คนลังอายคน
ก็เฮ็ดจั่งใดซั้นเนาะเราบ่มีเนาะแบบใดก็ถือไป
แบบใดก็ถือเฮาบ่มีเงินซื้อ เห็นเขาไปอ้าวเป็นไดเจ้าคือบ่ซื้อกับงามๆบ่ข้อยบ่มีเงิน
หมู่ท้วงบ่
แบบไปโรงเรียนเขาว่าลูกบ่มีพ่อลูกบ่มีแม่
โอ้เขาว่าซั่นบ่น่ะ
อ๋อ
โอ้
เจ้าคิดแนวใดในใจเจ้า
ได้
คิดไปเจ้าบ่ว่าก็อย่าดอกบัดนั้นเจ้าก็เป็นคือกัน
โอ้ทางนอกเพิ่นคิดถูกพี่น้องเอ้ย
แม่น
โอ้
เจ้าคือบ่เว้าว่าคันบ่มีพ่อแม่ข้อยสิเกิดมาแต่ไสว่าสิ
ว่า
เนาะ
เด้อ
เจ้าก็ต้องตอบหมู่ว่าโอ๊ยข้อยก็มีพ่อมีแม่อยู่แต่พ่อแม่ข้อยก็เพิ่นแบบแยกทางกันแล้วเพิ่นแม่ข้อยก็ไปทำงานอยู่ไทย
แม่น
ก็ปลอบใจตัวเองเด้อเจ้าก็เด้อถ้าเว้าเด้อแล้วข้อยก็มีพ่อมีแม่คือกันข้อยจั่งได้เกิดมาว่าซี้เด้อ
แม่น
เจ้าน่ะมาเบิ่งแม่เฒ่ากับบุญคุณนี่โอ้บ่ธรรมดาแล้ว
เออก็มีแต่เจ้าได้เบิ่ง แม่เฒ่ามาเนาะ
ตบเสือตบผ้าเนาะสาวแก้ว
โอ้
อืม
ซักเสื้อบางทีก็บ่มีน้ำก็บ่ได้ซัก
เอ้าเอาน้ำมาใช้ซัก
มันบ่มีน้ำ
เอาน้ำใช้แต่ละมื้ออยู่ไสซัก
อยู่พุ่น
โอ้อยู่กลางบ้าน น้ำก๊อกบ่
บ่แม่น
น้ำหยัง
น้ำอยู่ในบ่ออยู่พุ่น
โอ้
น้ำบ่น้ำน้ำสางบ่ล่ะ โอ้ใช่เฮ็ดไปหาปลาบ่หรือว่าจังใด
ไปหาบเอา
ไปหาบ
หาเมา
หาบเจ้าบ่หาบอะ
หาบ
เจ้าเคยหาบ่
เจ้าเคยหาบบ่ล่ะ
อือ
เก่งแท้
มันก็มีโคกนำหั่น
ก็ค่อย
ตำหยังอันนั้น
ตำข้าว
ตำข้าว
ข้าวเปลือก
โอ้
ก็ต้องตำเอาแต่ละมื้อ
ตำเป็นอยู่บ่ล่ะ
เป็น
เออ
คันมีข้าวเปลือกหันได้ตำเขาบ่มีบ่ได้ตำ
ได้ตำบ่
บ่
บ่มีข้าวแล้วมันก็แสดงว่าบ่มีข้าว ก็คือว่าน้ำอันลางเทื่อก็เบิดบ่น้ำอยู่บ่อแต่จังว่าบ่เทื่อบ่มีน้ำซักเสื้อ
พูดน้ำอยู่พุ่นน้ำใส่พุ่น
อยู่เซพู้
โอ้ยเอ
ไกลบ่
ไกล
จะต้องย่างไปอ่าตบอยู่พู้นเสื้อผ้าน่ะ มากินเลย ต้องไปหาบเอาแต่ละมื้อบ่เจ้านี่น้องเลยค่ะ
หาบคือกัน
ผู้ละหาบพี่น้องเด็กน้อยส่ำนี้ยังรู้จักหาบน้ำหาบในถือว่าทางน้องก็เด็กสู้ชีวิตเนาะ
จ้า
ถือว่าอ่ากับหมู่บ้านเพิ่นก็เป็นหมู่บ้านชนบทแหน่ถ้าอยู่ใกล้ตัวเมืองก็สิอาจสิว่ามีอ่าการช่วยเหลือเข้ามาหลายกว่านี้อยู่เนาะ
จ้า
เพราะว่านี่บ่มีฮอดไฟฟ้าเนาะ
ไก่
อ้าวบ่มีไฟฟ้าบ่เจ้า
บ่มี
เอ้าเขามาเฮ็ดจั่งใด
ทำก็ตามมันงมกินข้าวก็มีข้าว
โอ้
งมกินแต่มันบ่มีไผผ่า
โอ้กลางคืนมานอนน่ะมีอยู่บ่ผ้าห่มผ้าแพรกะ
บ่มี
ผ้าห่มตุ้มนี่ได้
บ่ม
อ้าวีบ่หนาวบ่
หนาวมาคดอยู่
โอ้หน้าก็คดอยู่โอ้
คดแบบงูแล้วอื้อ
โอ้
มันก็อุ่นอยู่บ่ล่ะคนแบบงูน่ะมันก็อุ่นอยู่บ่ล่ะ
นะ บ่มา
บ่อุ่นบ่
บ่คันคันแจ้งหันบางทีก็อุ่นเต้
โอ้มันแจ้งมาแล้วใครแน่เนาะ
บ่อุ่นก็เฮ็ดแนวใดซะเนาะมันแบบมันบ่มีเด้มีผ้าจักผืนนำเรือนน่ะ
บ่มี
บ่มี
บ่
ผืนหนึ่งก็บ่มีบ่
บ่
พากันตุ้มหยังกันอยู่ซะบัด
ตุ้ม
บางทีก็เอาสิ้นตูม
โอ้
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 สิตุ้มพี่น้องเอ้ย
โดย
เอาสินเอาสินมาตู้บ่ตุ้มน่ะ
อื้อ
โอ
โอ้หนักห่วง
้ แม่นเพราะว่ามันหนาวแฮงเนาะมันหนาวแฮงมื้อไหนมันหนาวแฮงก็ดึงสินมาตู้แล้วมาตุ้มเพิ่นว่า
กันแดดออกนี่บ่ค่อยอยากหนาว
โอ้
คันยามลมหันหนาว
คันฮ้วยคันว่านั่นฮอดบ่อยากมันค่ำพู้นแหล้วเนาะไฟฟ้าก็บ่มีกินข้าวกินน้ำก็บ่กินแถมยังหนาวอีก
ย่างก็บ่โล่งบ่เรือนน่ะบ่เคยโล่งป่องบ่คือจุ่มปุ่งจังป้างอยู่
ป้องอ่ะ
บ่
ย้อนว่าแข้งชกลงป่องอะนะเทิงน่ะบัดย่าง
อ้าวคันยันตกหัง คอยไปแล้วอ้าวอยู่พุ่น
คอยไปนะไปกลางคืนบ่เห็นหุ่งเลยค่ะ
อ่า
คอยไปคอยจอบไปแบบน้อง
ไปกลางคืน
โอ้
เออ
จบไปที่โน่น
คอยไปย่านว่าบ่เห็นหุ่งย่านตกลงปองนะเนาะบ่สุกปองมันใหญ่ๆเนาะ
น้องเพิ่นนี่คือเป็นคนที่บ่มักปากมักยิ้มเนาะ
แม่น
แต่ว่าทางเอื้อยเพิ่นเว้าเก่งอยู่พี่น้องเนาะ ตามประสาเด็กน้อยที่ว่าเพิ่นแบบว่าเพิ่นทุกข์เวียกเพิ่นก็ต้องเว้าระบายออกมาเบิดความจริงเนาะนางเนาะ โดย ใจจนพี่น้อง เด็กน้อยส่ำนี้ยังรู้จักเฮ็ดเวียก เป็นเด็กกตัญญูรู้บุญคุณ แต่ละมื้อนี่ก็บางมื้อก็นึ่งข้าว นึ่งข้าวก็เป็นบ่
นึ่งเป็นอยู่บ่ข้าว
เป็น
ล้างถ้วยได้ได้บ่ล้างถ้วย
ไร
โอ้
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็พอได้อยู่บ่ เจ้าไปหาหยังมาให้สู่แม่เฒ่าแต่ละมื้อ
ให้แม่เฒ่ากินกระปู
ขุดกะปู โอ้ยแนวอื่นบ่ได้บ่
บ่ได้บางที
เอ้าพูดลงไปบ่มีก็บ่เทื่อมีกบนั่นเด้จ้ะบ่มีบ่กบกับกระปูอยู่นำกัน
บ่เห็น
บ่เห็นเห็นแต่กระปู
บ่เห็น
โอ้ เดี๋ยวใจเพิ่นมันกระปูพี่น้องเอ้ย
นาบาหันนาบาหันคันเห็นลานหันไปกดกระปูบางทีก็นาบาไปหา กระป๋อม
โอ้
แยกทางกันไป บางมื้อน้าบ่าวก็ไปหากะปอม บางมื้อก็ อ่า น้าบ่าวไปหากะปอม ลางเทื่อเจ้าก็ไปขุดกะปู โอ้ พอได้อยู่ได้กิน อ่า
ไปมื้อหนึ่งได้จักตัวอันกระปูฮะขุดมื้อหนึ่งน่ะ
บัดนี้
เครื่องคุ
โอ้
เครื่องคู่
บ่ได้ขายบ่
บ่ กระปูนา
กินกุ้มจักมื้อวะนี่ฮะไปขุดมื้อหนึ่งน่ะ
สามมื้อนี้
โอ
อ๋อกิน้แต่กระปูบ่นี่
กินแต่กระปูกุ้มสามมื้อ
สามมื้อได้
อันเราก็ถามน้องเพิ่นก่อนแบบอ่ามักที่สุดอยากที่สุดอาหารที่เพิ่นอยาก อยากกินข้าวกับหยัง มักที่สุด
อยากกินอยากกินข้าวกับปิ้งไก่
อยากกินข้าวปิ้งไก่บ่เคยได้กินบ่
อ่า
บ่
บ่เคยได้กินปิ้งไก่แบบว่า
แต่คิดยากคือบ่นะ คิดยากเฮาคิดในใจแม่นบ่
คือไปยากมาบ่มีเงินซื้อข้าวก็บ่มี
โอ้
บ่มีเงินซื้อ
ข้าวก็ยังบ่มี สิไปซื้อปิ้งไก่ได้จั่งใดเนาะ
แม่น แม่นความน้องเพิ่นเพิ่นว่า ซื้อจั่งใดบ่มีเงินซื้อบัดข้าวก็ยังบ่มี เออ ก็เป็นตามเพิ่น
ขี้อูก็คือเด็กน้อย ยังแดงอะคันขี้อูว่าง่ายๆเลยขี้อยู่ก็ยังอู
ง่ายเลยเนาะ
<laughs> จักความเบิดเพิ่นน่ะ
เนาะ
เพราะอ่าเด็กน้อยรู้จักความ เพราะซั้นแล้วเพิ่นจั่งเลี้ยงอ่าแม่เฒ่าเพิ่นได้เนาะ
ว่า แม่
เบิ่งเพิ่งพาอาศัยแม่เฒ่าเพิ่นก็สิ พึ่งพาอาศัยหลานทั้งสอง คันกินข้าวก็ยังบ่กิน หลาย ย้านหลานบ่อิ่มย้านหลานบ่ใหญ่เนาะ เจ้าก็อยากเฒ่าอันเซาไวเฒ่าตายบ่
อยากได้
โอ้
มามันบ่มีเงินไปปัวแม่เฒ่าสิเฮ็ดจั่งใดจั่งได้เงินไปปัวแม่เฒ่า
โอ้ ก็วอนขอทางผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งดู
วอนขอเด้อขอเด้อฮะ
ขอเป็นบ่
ลงมือขอ ขอนำนี่ ขอนำผู้ใหญ่เพิ่นเด้อ ลงมือขอเด้อ
อ่าก็สิถามน้องเพิ่นน้อยหนึ่งขาดที่สุดในตอนนี้คือหยัง
ครอบครัวนี่
ครอบครัวขาดที่สุด
คือแม่กับพ่อ
โอ้ขาดแม่ โอ้บ่แม่นขาดแบบว่าขาดเขินในครอบครัวนี่นะ ขาดหยังเกาะ ขาดที่สุดในตอนนี้คือหยัง
คือเขา
คือข้าว โอ้ ขาดในเรือนในชานนี่ได
คือเขา
คือข้าวอ๋อคนบ่มีข้าว
แม่นขาดแต่ข้าวบ่ถึงเงินเงินบ่ขาดบ่เงินน่ะ
ขาด
เงินก็ขาดอีก โอ้ขาดทั้งข้าวขาดทั้งเงินบ่สุกเลย
โอ้เขามีเงินก็ไปซื้อข้าวกินแน่นอน
เนาะ
<laughs> ถ้ามีเงินก็บ่แม่นขาดได้เนาะลูกเนาะ โดย
โอ้ทางน้องเพิ่นก็ขาดทั้งข้าวขาดทั้งเงินพี่น้องเอ้ยเนาะมาเห็นนี่ก็
โดย
เป็นตาอยู่โตนสงสารอยู่
แม่
อยู่กับมันแม่เฒ่ากับแม่เฒ่ากับตาเวนหุ่งเนาะเฒ่าแก้ว
โดย ก็ทางเราก็อยากวอนทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
แม่น
เข้ามาช่วยเหลือทาง ครอบครัวของน้อง
ครอบครัว
เออ
มุกดา
มุกดานี่เด้อเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นยังให้แม่เฒ่าให้ตาเห็นหุ่งไวๆเนาะ
แม่น
โดยก็คิดดีๆตนสงสารเพิ่นแหน่พี่น้องเนาะเด็กน้อยบ่มีผู้พึ่งพาอาศัย ต้องอาศัยแม่เฒ่าคนเดียวยายก็ยายตาบอดซ้ำพี่น้อง
เนาะ
พอได้เลี้ยงหลานใหญ่ขึ้นไปอีกซ้ำ โดย อานั่นก็ เราก็สิได้ เอ่อขอตัวกลับเด้อบัดนี้เนาะ
แม่น
เจ้า
ก็โอ้ลมนำน้องเพิ่นก็หลายพอสมควรแล้วพี่น้องเอ้ย
ทางนอกเพิ่นหากินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่น
แม่น
ทันได้กินข้าวเบิดมื้อบ่นะ เช้านี้กินกับหยังเช้า
กิน
กับปูบ่
กินกระปู
อ่า
แจ่วกระปู
แย่กับปูพี่น้องเอ้ย
ตอนเพลนี่บ่ได้กินมื้อนี้กิน บัดนี้นี่กินแต่ข้าวแลงแล้วก็นอนได้แล้วบัดนี้
แต่ว่ามื้อหนึ่งสองคาบเนาะ โอ
กลางเว็นนี่บ่ได้กินบ่ตอนเที่ยง
้
หยัง
แต่ละมื้อซี้กินมื้อบ่
จะหามา เดี๋ยวนี้รถ
ฮะ
จะหามาเดี๋ยวนี้จะหาแม่เฒ่า
เออ ก็ซั่นก็ทางซุมื้อก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อ
เดี๋ยว
โดยอ่ะ
ขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายดี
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 สบายดีเนาะ อ่าฝากด้วยกันฝากพี่น้องเอ้ย
โดย